ป๊อปคอร์นค่ะ นี่นะคะเมนูที่มีคนขอมาค่ะคุณผู้ชม อยากให้ลองทำป๊อปคอร์นจากหม้อจิ๋วได้สิคะใส่แอลกอฮอล์ก้อนเหมือนเดิมจากนั้นจุดไฟให้เตาของเรา พร้อมแล้วก็ตั้งหม้อเลยสิคะอันตรายมากห้ามทำตามนะคะเมื่อตั้งแล้วเราก็ใส่เนยลงไปเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ต้องระวังนางไหม้นะคะคุณผู้ชมระวังให้ดีๆ ส่วนความหวานที่ฉันจะเติมให้ป๊อปคอร์นนะคะฉันจะใช้เป็นเม็ดบ๊วยโบราณแบบนี้เลยจากนั้นนะคะฉันจะตักป๊อปคอร์นมาสักช้อนหนึ่งแบบนี้นะคะพอประมาณแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะบักนะคะคุณผู้ชมประมาณนี้นะหนึ่งช้อนน่าจะพอดีนะฉันว่าจากนั้นเราก็เลื่อนเข้ากองเพลิงของเราได้เลยค่ะก็คนๆให้นางเข้ากันนะคะคุณผู้ชมให้น้ำตาลจากเม็ดบ๊วยของเรานะคะละลายลงไปเคลือบป๊อปคอร์นจากนั้นเราก็ทำการปิดฝาได้เลยค่ะเอ้า จังหวะนี้ต้องรอห่างๆนะคะไม่รู้ว่าจะทานได้หรือเปล่าคุณผู้ชมเฮ้ยเป็นไงเนี่ยแต่เริ่มได้ยินเสียงปะทุแล้วนะนี่คุณผู้ชมมาฉันว่าน่าจะได้แล้วนะคะเราจะเอานางออกกันมา คุณผู้ชมตอนนี้ฉันยกออกมาเลยนะคะมาเปิดดูนางกันและผลของนางคือทาดา มีอันที่มันไม่สุกอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีอันที่มันไหม้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองชิมสักชิ้นหนึ่งเอาเป็นชิ้นนี้แล้วกันนะคะนี่สามสี่ cheers